สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เลิฟนะคะ อยู่ที่สวนจตุจักรวันนี้เรานะคะ จะมาเดินช็อปชิมชิลเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ <laughs> แต่จะอ้วนให้ได้เลยวันนี้ เริ่มจากอะไรดี อยากกินนั่นอะชานมไข่มุก
Der Weiß ist ganz cool.
ไม่ใช่เฉาก๊วยน้ำสดชอบเรียกเฉาก๊วยน้ำสดเป็นชานมไข่มุกไม่รู้ทำไม โอเคหากัน อุ้ย โคโค่นัท มะพร้าว แล้วเลิฟอยากจะบอกนะคะว่า ตลาดที่เนี่ยเขานิยมจะเดินแบบ ช่วงกลางวันมากกว่า เพราะว่าตอนนี้คึกคักมาก ซึ่งมีคนต่างชาติจีนญี่ปุ่นหมดเลยนะคะ แล้วก็ คนไทยก็เพียบเหมือนกัน ซึ่ง ก็จะมีแบบเป็นโครงการนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเลิฟเนี่ยอยากกินหิว มันหิวเนาะ นี่ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เจอแล้ว เจอร้านที่ มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันคือ
มันเป็นน้ำม็อกเทลนะครับ ตัวนี้เป็น signature นะครับ เป็นน้ำผลไม้รวม ตัวนี้จะหวานหอมลิ้นจี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเมนูพิเศษนะครับ เราจะใส่เนื้อมะม่วงลงไป3ตัวนี้จะขายดีนะครับ ครับ
เอาไหนดี
เอาไหนก็ได้เลือกเลยค่ะ
อยากอันเนี้ย
ได้ครับ ตัวนี้เป็น เดี๋ยวเชิญเลือกถุงก่อนนะครับ เป็นถุงวาดมือทุกใบนะครับ เป็นลายการ์ตูนวาดมือทุกใบเลยตรงนี้นะครับ
ก็คือพี่วาดเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับวาดเองทุกใบเลยครับ
อ๋อ ร้านนี้มันอยู่ตรงไหนคะพี่
ร้านนี้อยู่ที่จตุจักรนะครับข้างหลัง MRT กำแพงเพชรนะครับ ครับ มาเลือกชมได้เลย
เอาอันไหนคะ
เขียนเพิ่มก็ได้นะครับ
อ๋อ
วาดเพิ่มได้
เราเลือกลายใช่ไหมคะ
เลือกลายครับผม ตามอารมณ์เลยเพราะว่าเมนูน้ำเราจะสื่อถึงอารมณ์นะครับแล้วเราแบบมาอารมณ์ไหนเราก็เลือกถุงแบบนั้นเลือกเมนูตามนั้นนะครับ
อืม
ถ้างั้นหนูรู้ละหนูเลือกอันไหนดี อันนี้ ปรุงปริงปะจ้าอ่ะให้จากนั้นไปไหนต่อ
ให้พี่เขาเลย
เชิญเลือกให้พี่เขาเลยครับ
เป็นน้ำอะไรดีคะ
เป็น OR นะครับ
เอ้ยเต่าทองขอบเกียร์
โอ้มาแล้วเลิฟดูเร็ว อันนี้ของหนูปะคะ ใช่ปะคะ เออ
มีอันนี้ตัวอย่าง ไม่เป็นตัวอย่าง ไม่เป็นตัวอย่าง
เลิฟเร็วเลิฟเร็วมาแล้ว ว้าว
ได้เร็วได้เร็วได้เร็ว อร่อย อร่อยมาก นี่เขา Amazing มากๆเลยนะคะตอนนี้เลิฟได้แล้วเลิฟสั่งเป็นอะไร signature มากที่สุดนะคะก็จะคือแบบเป็นผลไม้รวมและสามารถเลือกลายได้อันนี้เลิฟลายเบิกบานพันเลิฟกำลังเบิกบาน แต่จริงๆคนเลือกลายแบบร้อนเนาะแต่ไม่แบบเลือกถ้าสมมติเรามีลายแบบไม่ตรงใจนะคะเราก็สามารถที่จะวาดลายของเราเองได้นะคะดูข้างหลังมีวาดถุงแล้วก็ใส่ไซรัปอะไรต่างๆนานาอย่าลืมเข้ามากด follow IG พี่เขาด้วยนะ พี่เขาบอกว่าข้างล่างเป็นไซรัปเราต้องปิด ว้าย เราต้องปิดนะคะ เดี๋ยวเริ่มขอตั้งก่อน แล้วก็เขย่าเลยใช่ไหม อุ้ยตายมันเป็น มัน ลืมปิดอีกทีหนึ่ง เริ่มขึ้นมาแล้ว ได้ยัง หรือว่าเราควรหาโต๊ะนะคะเพราะว่าตอนนี้เลิฟของเต็มมือซึ่งเย็นมาก โอ้แกะไม่ได้ต้องหาโต๊ะด่วนค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันก่อน หาโต๊ะแป๊บ เพราะว่าเลิฟต้องแกะนะคะถ้าเลิฟแกะตอนนี้หลุดมือแน่ ตรงนี้ก่อน โอ้แม่มันไม่แกะไม่ออก
อะไรแม่แกะให้
ตอนนี้เขย่าได้แล้วนะคะ นี่น่ารักไหมเลิฟชอบ เดี๋ยวเรามาให้คะแนนเจ้าตัวเครื่องดื่มตัวนี้กันนะคะ5คะแนนให้ไปเลยค่ะ5คะแนนเต็มเพราะว่าอย่างแรกนะคะ79 บาทคือเต็มถุงอย่างที่2สามารถวาดลายได้แล้วก็อย่างที่3นะคะก็แบบมันถือเก๋ๆอย่างเงี้ยคือมันพี่เขาบอกว่าสมมติเราอารมณ์ยังไงเราก็เลือกตามอารมณ์เลยนะคะมันน่ารักมากน่าเซลฟี่แต่ไม่ทันแล้วเลิฟกินตอนแบบสีมันผสมกันไปแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาเซลฟี่วันอื่นกันแล้วกันเนาะโอเคไปจะไปดูอะไรไปดูกันต่อกันเลยพูดอะไรเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะไปดูที่อื่นต่อกันเลย อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยว เล่นประจำ น้ำยาหมดไหมหมดเพราะอะไรทำหก เนี่ยอยากเล่นอ่ะ ตอนนี้เลิฟ
ไปไกลๆ
กำลัง <laughs> เป็นคนขายสายไหม สายไหมเหรอไม่ใช่ถูกแล้ว โอ้ สนุกอะ ไม่รู้สนุก หนักเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะเอากลับบ้านอันหนึ่งเว้ยหลุด <laughs> ชมพู สีประจำ โอ้ไม่ได้กินนานมาก
วางไว้วางไว้วางวางวางไป
ขอบคุณค่ะ ดูสิมันเหมือน อาชีพในฝันของเลิฟเลยการขายโรตีและสายไหม ตอนเด็กๆนะคะเลิฟชอบมากเอาแป้งอะไรไม่รู้มาทำเป็นแป้งโรตีแป้งสายไหมอ่ะไปกลับก่อนไหมเหนื่อยมากไปเถอะ จุก
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.